คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ครับผมครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลเนาะพี่น้องนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องแลงของวันที่ 8 แม่นบ่ <laughs> ใช่เนาะ วันที่ 8 นะ วันที่ 8 เดือนมีนาคม 2567 นะพี่น้องนะครับ ใกล้เลยนะพี่น้อง เหลืออยู่ 7-8 มื้อกะ 6-7 มื้อนะครับ ก็จะเป็นมื้อที่รัฐบาลเพิ่นประกาศผลรางวัลที่ 1 แล้วนะครับ นะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องค่ำๆ จักหน่อยหนึ่งครับนะครับ สั่น โอ้ย กล้องก็คือติ่งแต่บุญละนะครับ ติ่งน้องแนกน้องแนกอยู่ <laughs> นะครับ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาฟังเสียงเอาเด้อครับเด้อ นะครับ ฟังเสียงเอานะ เพราะว่ากล้องมันอาจจะติ่งๆ จักหน่อยหนึ่งนะครับ และสำหรับมื้อนี้นะก็มีแนวทางนะครับ มีแนวทางของอาจารย์สิงห์เนาะ ส่งมาแล้วนะครับ อาจารย์สิงห์ครับ ทั้งชุดบนทั้งชุดล่างนะครับ แอดก็จะขออนุญาตนะครับ นำเสนอแต่ละชุดก็แล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ แลงของมื้อนี้ก็นำเสนอเป็นชุดบนก่อนนะพี่น้องเนาะ เอา บ่ทันได้แล้วตัวละบัดนี้แท้ <laughs> เนาะ โอ้ย นะครับ นำเสนอชุดบนก่อนนะครับ ก็ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางของมื้อนี้นะครับ ก็นำแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับ เป็นชุดบนนะพี่น้องเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาเป็นคลิปแรกของ บ่เป็นคลิปแรก เป็นคลิปบนก่อนนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมีสองคลิปนะ เพิ่นมีสองอย่างนะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพิ่นจัดให้มาเป็นสองชุดนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็เป็นชุดที่เด่นๆ เด็ดๆ ทั้งนั้นนะครับเนาะ นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอผู้ละไลค์ ขอผู้ละแชร์ ขอผู้ละหนึ่งกำลังใจ นะครับ พอให้มีกำลังแรงแฮงใจนะครับ นำหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องในงวดต่อๆ ไปก็แล้วกันนะครับ ย้ำนะครับเด้อ แนวทางแต่ละแนวทาง อาจารย์แต่ละอาจารย์นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ที่แอดนำเสนอก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นอาจารย์ที่เข้าบ่อย เข้าดี เข้าเรื่อยๆ นะพี่น้อง นะครับ สำหรับอาจารย์สิงห์นะครับ อาจารย์สิงห์วันนี้นะครับ ก็เอาใส่ลายข้างในอีกระบาดนี้นะครับ อาจจะหลายตัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ว่าหลายก็แม่น ว่าบ่หลายก็แม่นนะพี่น้อง เพิ่นก็ตัดฮ้อนเข้ามาให้เบิ่งอยู่ดอกนะครับ นี่คือแนวทางของ บ่คักปานใดนะพี่น้องเนาะ แนวทางของอาจารย์สิงห์เนาะพี่น้องเนาะ จากสั่นเด้พี่น้อง มือบ่เที่ยงปานใดนะครับ แคปหน้าจอไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับเด้อ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้นะ เป็นชุดบนนะครับ ชุดบนก่อนเนาะ นะครับ เอากะเป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทาง เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตเขียนจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันบ่คักปานใดนะครับ บ่คือเฮาเขียนใส่กระดาษใหญ่ๆ เพราะว่าแอดก็เอาไว้สรุปนำเนาะ เพราะว่าหางเทื่อข้อมูลในโทรศัพท์เฮาก็จะได้ละก็อยากลบไปนำแน่สินะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ นะครับ แนวทางของอาจารย์สิงห์วันที่ 16 วิ่งบนครับ วิ่งบน ฮ้อนบ่พี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ บ่ปานใดนะ บ่ร้อนปานใดนะครับ อันเพิ่นมาหลายโตอยู่ก็จริงอยู่พี่น้อง ของอาจารย์สิงห์ก็ได้ ชุดบนนี่หลายตัวอยู่ แต่ว่าก็เพิ่นก็ตัดท่อนให้อยู่นะครับ ตัดท่อนให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะ เรียบร้อยครับผม บาดนี้กลับมาเข้าสู่บรรยากาศนะครับ แนวทางกันแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้ย เก้าอี้ก็ได้ เอ้า แคปหน้าจอไปตรงนี้ก็ได้พี่น้อง แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ วิ่งบนครับ วิ่งบนนะครับ 0 กับ 4 เน้นไปที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ เน้นไปที่ 4 เด้อ สำหรับหลายตัวเนี่ยก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้เพื่อประเด็นกันนะครับ เดี๋ยวผมอ่านฟังแป๊บหนึ่งนะครับ หรือว่าพี่น้องสิแคปหน้าจอไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะบ่ลืมนะครับ มันจะบ่ลืมเนาะ เพราะว่าเฮาจะ อันนั้นเฮาก็จังจัดเบิ่งโลดว่ามักตัวใดในชุดนี้นะครับ เพิ่นให้มาที่ 68 นะครับ 48 41 04 06 24 28 74 4 94 นะพี่น้องนะครับ หลายบ่พี่น้อง หลายอยู่เด้ซุมนี้นะครับ ข้องบนเนี่ยหลายอยู่นะพี่น้อง หลายอยู่ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเฮาก็มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งสามตัวนะครับ ชุดสามตัวก็มี 768 นะครับ 904 906 504 548 บ่ เพิ่นเน้นไปทางศูนย์หลายกว่านะครับ เพราะว่ามันจะย่านมันเข้ากันข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบนนี่แหม วิ่ง มันที่เขาก็เรียกวิ่งเพิ่น 0 กับ 4 เนาะพี่น้อง จัดให้เต็มๆ คือ 04 พี่น้อง ว่าหัน 03 <laughs> โอ้ย ออก 04 นี่ก็อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แม่นบ่ คือปฏิว่าเด้ ผู้ลางคนว่าเนาะ มันก็บ่แน่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่มีไผคาดเดาได้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เพิ่นสิจับได้ ลูกบอลลูกใด <laughs> นะครับ สำหรับที่เพิ่นเน้นๆ มากก็คือ 768 นะครับ แล้วก็ 904 เน้นไปที่ 904 เด้อพี่น้องเด้อ เน้นไปที่ 904 นะครับ สำหรับสองตัว สองตัวก็คือ 04 เม็ดเดียวพี่น้อง 04 เม็ดเดียวนะครับ เน้นๆ ไปเลยนะครับ 04 นะครับ สำหรับตัวรองก็คือ 68 นะครับ นี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์ชุดบนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ บ่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ แอดก็เป็นเพียงผู้นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ เข้าผิดถืกแม่นจังได๋ก็บ่ว่ากันนะ เพราะว่าแนวทางแต่ละแนวทาง ตัวเลขแต่ละตัวเลขล้วนแล้วแต่นะ เป็นการคิดคำนวณคือแอดว่านั่นล่ะนะครับ บ่มีไผสิรู้จักว่ามันสิออกอันใด 100 เปอร์เซ็นต์บ่ บ่มีไผรู้จักนะครับ ตั้งแต่ผู้เพิ่นหมุน ผู้เพิ่นจับปิงปองก็ยังบ่รู้คือกัน <laughs> นะครับ ว่าลูกกลมๆ มันสิออกมาสิจับได้ตัวใดนะ อีหลีเด้พี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่รู้คือกันเนาะนะครับ ทางใดทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนานะครับ ถ้าหมุนหลายเฮาก็มีโอกาสนะครับ ถ้าหมุนน้อยเฮาก็มีโอกาสน้อย <laughs> นะครับ ถ้าหมุนหลายก็มีโอกาสหลายคือว่านั่นล่ะนะครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ แนวทางแต่ละแนวทาง ตัวเลขแต่ละตัวเลขนะครับ ก็บ่การันตีว่าสิเข้าหรือหลุดคือว่านั่นล่ะนะครับ เป็นเพียงแนวทาง แอดก็นำเสนอเป็นสื่อกลางนะครับ นำเสนอให้กับพี่กับน้องได้พิจารณานะครับ ให้กับพี่น้องผมได้พิจารณาสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มาสรุปพี่น้อง สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ ผู้แคปบ่ทันนะครับ แคปไว้ก็ได้ครับ เริ่มแคปเลยครับเด้อ แคปไว้เลยๆ นะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบน 0 กับ 4 นะครับ เน้นไปที่ 4 จับชุดได้ที่ จับชุดให้ที่ 68 48 นะครับ 41 04 06 42 28 74 แล้วก็ 94 นะครับ สำหรับ 3 ตัวนะครับ 768 904 906 504 548 นะครับ สำหรับชุดเด่นๆ เน้นๆ นะครับ จัดหนักๆ เพิ่นว่านะ ขีดเคียงหมายถึงพร้อม แต่บ่ได้เขียนลงตัวนี้นะครับ 04 กับรองนะครับ รองก็คือ 68 นะครับ เม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่คือแนวทางชุดบนของอาจารย์สิงห์เนาะ งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ ชอบก็จัด ขัดใจกะผ่านนะครับเด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไปเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ นะครับ ทางช่องเฮาก็ต้องขอนะครับ ขอบพระคุณนะครับ อาจารย์นะครับ อาจารย์สิงห์ที่เพิ่นได้เมตตาทางช่องนะครับ นำแนวทางมาเสนอกับพี่กับน้องได้มา ให้พี่น้องได้พิจารณา ให้เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นนะครับ สู่งวดสู่งวดนะ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจบนะครับ ก็ขออวยพรให้เอฟซีแฟนช่องนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ผมก็มีความสุขความเจริญ แล้วก็ได้จับเงินแสนเงินล้านกันหมดสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ